Preview. Preview.
ค่ะสวัสดีวันศุกร์นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ฝนตกอะอากาศข้างนอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับการประกาศนะคะที่จะล็อกดาวน์ของสบคด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามาตรการเนี่ยจะมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นค่ะ ในเมื่อวันนี้ ที่กรุงเทพเนี่ยจะมีการเตรียมตัวที่จะล็อกดาวน์รวมไปถึงตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยมันยังเพิ่มขึ้นสูงอยู่มากเลยนะคะ วันนี้โอ้โหทะลุไป เก้าพัน และปั๊มว่าปั๊มเชื่อนะคะว่าเราทุกคนเนี่ยระมัดระวังตัวเองเป็นอย่างดี ไม่มีใครอยากเป็นโควิดนะคะ แต่สิ่งที่กำลังจะบอกคือเสาร์อาทิตย์นี้ เพราะฉะนั้นไอ้พวกห้างร้านต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ปลอดภัยสักเท่าไหร่ อย่างแถวบ้านปาล์มที่ปาล์มอยู่ก็ยังมีข่าวนะคะว่าแบบเอ่อในห้างเนี่ยมีพนักงานมีใครอะไรยังไงติดโควิดมาเพิ่มบ้างอะไรอย่างนี้ มันก็ยังถือว่าเสี่ยงอยู่ทุกทุกพื้นที่นั่นแหละค่ะ ก็เลยอยากจะชวนมาเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปไหนเบื่อเบื่ออยู่ดูบอลที่บ้านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีโคปาอเมริกานัดชิงที่สามระหว่างโคลัมเบียกับเปรูนะคะ เดี๋ยว พี พี ที วี จะถ่ายเช้าวันพรุ่งนี้ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็เป็นนัดชิงนะคะ บอกเลยว่าเป็นแมตช์หยุดโลกที่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง อาร์เจนตินากับบราซิลนี่คู่ชิงชนะเลิศจะชิงกันในเช้าวันอาทิตย์ เจ็ดโมงเช้านะคะ เวลากำลังดีเลยค่ะ วันหยุดอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนก็มาดูนัดชิงที่สาม แล้วก็นัดชิงชนะเลิศของโคปาอเมริกากันนะคะ แต่ว่าวันนี้ ช่วงประมาณหัวค่ำแล้วก็ช่วงดึกเนี่ยมันก็ยังมีบอล เอ ซี แอล เอฟ ซี Champions League กันอยู่นะคะ เมื่อวานนี้เนี่ย บี จี ปทุมก็ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะคะ ตามตามมาตรฐานของเขาเลย ส่วนทางฝั่งของการท่าเรืออันที่จริงแล้วปั๊มก็มานั่งคิด เอ๊ะการท่าเรือนี่หมดลุ้นไปแล้วใช่ไหมทั้งที่ผลงานระยะหลังเนี่ยเริ่มดีขึ้น แต่ก็กลายเป็นว่าทั้งสองทีมอะค่ะ ทั้งการท่าเรือแล้วก็กวางโจวนะคะที่จะเจอกันในวันนี้ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้ว และที่สำคัญท่าเรือเองก็จะไม่มีประกรณ์เปรมพักด้วยนะคะ หลังจากที่โชว์ ซัดฟรีคิกไปสวยๆนะคะ แต่เกมนั้นอะปั๊มว่ากรรมการไม่ไหวจริงอะเกมที่ที่ให้ท่าเรือเป็นล้ำหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อะนั่นมันก็เป็นเรื่องของมาตรฐานการตัดสินไปแล้วกันนะคะ แต่วันนี้ในวันที่ท่าเรือจะเจอกับกวางโจวเนี่ย เอาจริงตัวนักเตะเองพวกเขาก็ขาดเหลือไป พอสมควรเหมือนกันทั้งคู่นะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าท่าเรือไม่มีประกรณ์แล้วก็ยังมีคนอื่นๆอีกนะคะ ที่รู้สึกว่าจะมีประกรณ์นะที่แน่ๆที่ติดโทษแบนนะคะ ใบเหลืองครบและส่วนทางฝั่งของกวางโจวเองเขาก็จะไม่มีกองหน้าตัวเก่งของเขาคนหนึ่งที่อันนี้ก็ติดโทษแบนเหมือนกัน วันนี้เชื่อว่าทั้งสองทีมก็ยังน่าจะสู้กันได้สูสีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้ว่าการท่าเรือจะเคยเอาชนะกวางโจวมาก่อน คือพูดตรงๆนะกวางโจวชุดนี้เขาใช้ดาวรุ่งเยอะใช่ไหมห้าเกมหลังสุดเนี่ยเขาไม่ชนะใครเลยนะคะ ไอ้คำว่าไม่ชนะใครเลยนี่คือแพ้รวดเลยนะคะ ส่วนทางฝั่งของการท่าเรือเนี่ยนัดล่าสุดเพิ่งจะแพ้คิดฉีมาใช่ไหมแต่ว่าการเจอกันกับกวางโจวในนัดที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาก็เอาชนะมาได้ เชื่อว่าวันนี้การท่าเรือก็ยังจะเอาชนะได้นะคะ ให้เป็นการท่าเรือที่จะชนะกวางโจวไป สองหนึ่ง แล้วกัน ให้ สองหนึ่ง แล้วกันนะคะสำหรับคู่นี้ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็ไปพูดถึง โคปาอเมริกานั่นแหละค่ะ ที่จะเตะกันพรุ่งนี้เช้าอะนะคะ นัดชิงที่สามถามว่าน่าดูไหมก็น่าดู เพราะว่าโคลัมเบียเองเป็นทีมที่ มันเล่นได้ดีดุดันเอามากๆในเกมช่วงหลังๆ โดยเฉพาะในเรื่องของเกมรุกอะนะคะ คือจริงๆอะช่วงแรกๆอะมันมีคำถามต่างๆนานามากมายเลยว่าโคลัมเบียที่ไม่มีฮาเมสเนี่ยมันส่งผลกระทบมากแค่ไหน ไอ้นัดแรกชัดเจนเลยนะคะว่าเกมรุกของพวกเขาเนี่ยไม่ มันตื้อตันไปหมดเมื่อไม่มีตัวที่จะมาช่วยพลิกแพลงหรือว่าหาช่องในการจบสกอร์ได้ แต่หลังจากนั้นค่ะ คนที่มีอยู่ในทีมโคลัมเบียที่เหลือตอนเนี้ย ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเองก็ เป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็ต่อกรอนกับทั้งบราซิลแล้วก็อาร์เจนตินาอุรุกวัยอะไรอย่างนี้ได้ดีเหมือนกัน วันนี้ชิงที่สามกับเปรู เปรูเนี่ย อูเปรูเป็นทีมเดียวเลยนะคะในในในโคปาอเมริกาที่ไม่มีนักเตะค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกเลยนะ ที่ปามไปดูสถิติมาปามยังเชื่อว่าวันนี้โคลัมเบียแข็งแกร่งค่ะ เพราะว่าอ่าทั้งเกมรับของเขาเยอริมิน่าอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ถือว่าทำได้ดีเล่นได้ดีมากในทัวร์นาเมนต์นี้นะคะ วันนี้ให้โคลัมเบียนะคะที่จะเอาชนะเปรูคว้าอันดับที่สามในโคปาอเมริกาด้วยสกอร์ สองศูนย์ แล้วกันให้ สองศูนย์ นะคะสำหรับคู่นี้นะคะก็โคปาอเมริกาเนี่ยจริงๆแล้วในรอบน็อกเอาท์ที่ผ่านมารอบก่อนรองแล้วก็รอบรองเนี่ยมันไม่มีมันไม่มี extra time นะคะไม่มีต่อเวลาพิเศษ ถ้าเสมอกันในเวลาเนี่ยไปยิงจุดโทษเลยเออบางว่าแบบนั้นก็ดีนะแต่พอมานัดชิงเนี่ยมันจะมี extra time นะคะแล้วก็ค่อยไปยิงจุดโทษกันนะคะก็รอดูแล้วกันนะคะเช้าวันพรุ่งนี้ทาง พี พี ที วี นะคะแปดโมงนะ วันนี้สองคู่นะคะก็สถิติก็เหมือนเดิมนะคะไปดูในลิงก์โปรแกรมคำนวณสถิติแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
Preview.